เอาแต่เนื้อนะ
จ้าเหมือนเดิมลูกเอาแข็งๆเลย
เนื้อปั้นขายยังไงเนี่ยเนาะ
260ค่ะ
เห็นแต่ผู้ชายมาเห็นแต่ผู้หญิงไม่เห็นผู้ชาย
นู่น <laughs> อ๋อ อะไรหายตัวได้ <laughs> ล่องหน
แม่เขาเป็นญาติกับตายา
อ๋อ
เอาแม่ยังไงอะ
เอาร้อยเผื่อพ่อแกอยาก
เอาแต่เนื้อนะคะ
เอาเพี้ยกระเดียให้ป้าด้วยลูก
ได้ค่ะ เอาเนื้อ100ก่อน
อ่ะหนูอ่ะ
เนี่ย
หนูขอเลือดให้ป้าสองถุงลูก
ขายดีมั่งเดี๋ยวนี้
ขอบคุณจ้า
แค่ถุงเดียวนะ
ค่ะขอบคุณลูก
ขอบคุณมาก